นี่นะครับ ไผ่ ถ้าเฮาสิขุดเหง้าไปขยายพันธุ์หรือขุดไปปลูก เฮาเลือกเหง้าแบบนี้นะครับ เป็นไผ่ใหม่ของปีนี้ เหง้าที่มันขึ้นโคนจั่งซี้ครับเนี่ย เขาเอิ้นขึ้นโคน ถ้าเฮาปล่อยไว้มันก็บ่ดีนะครับ มันสิโคน มันบ่ได้ขึ้นจากข้างล่างจั่งซี้นะครับเนี่ย มันขึ้นโคนเนี่ย ไผ่แบบนี้แหละครับ ที่เฮาสิเลือกขุดไปซำหรือว่าขุดไปปลูก นี่แหละครับ ขุดมาแล้วกะสิประมาณนี้ ความยาวกะ เนี่ยครับ กะเอา กะว่าอย่าสั้นเกินไป กะอย่าสูงเกินไป พอดีแหละครับ นี่ พอดี พอดีพองาม เห็นบ่ครับ แหนงพวกเนี่ย มันสิติดไปเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นไผ่นี่บ่ พร้อมแตกตาเด้ครับนี่ นี่ละ เนี่ยขุดประมาณนี้ครับ นี่ละ ขุดจั่งซี้